อ้าว hello สวัสดี อยู่ผม DJFahRenheit นี่คือรายการ Second Care Gaming นะครับ อยู่เกมเดิมนะครับ Minecraft เมื่อกี้ลูกธนูแม่งปักแขนอยู่แม่งหายไปเลยนะครับ ก็อันนี้เราเปลี่ยน shader ใหม่อยู่แล้วจะได้บ่นกัน ดูดิแม่งสว่างจนใสจนเห็นต้นไม้เลย ลองมองดีๆว่ามันเห็นต้นไม้เลย โอ้แม่งสว่างมากอะ่ะ เอออ่าเนี่ย อันนี้ก็น่าจะสว่างสำหรับคนคนที่ไม่ชอบมืดๆ แล้วก็แบบน่าจะเป็นภาพสวยที่มันโอเคที่สุดแล้วเท่าที่หามา เท่าที่ research มานี่คือสว่างที่สุด แล้วก็ตอนกลางคืนจะไม่มืดมากเท่าไหร่นะครับ ก็ถ้าใครมีแพ็กแนะนำหรือว่าไงก็ลองคอมเมนต์ดู ผมก็ไม่ค่อยช่ำชองเรื่องนี้เท่าไหร่ โอเคจากจากที่ part ที่แล้วเนี่ยเราสร้างบ้านนี้เสร็จใช่ไหมผมก็ได้แบบเหมือนไป time skip มาครับ ก็มันเป็นส่วนที่ไม่ควรจะอัดเพราะว่ามันเสียเวลาคนดูนะครับ ก็เช่นไปล่า Enderman ปลูกฟาร์มข้าวอะไรเงี้ยก็เลยมันไร้สาระครับเออทำทำง่ายๆก็เลยไม่ได้อัดไปก็ตรงนี้ก็จะมีเพิ่มฟาร์มข้าวขึ้นมาครับผม แล้วก็ไปล่า Enderman มานิดนึงนะฮะก็มันต้องใช้นะครับผมเพราะว่าเราต้องไป The End วันเนี้ย part นี้ผมว่าจะลองเดินทางเดินทางไป The End อยู่ครับว่ามันจะไปได้หรือเปล่า โอเคมาลูกไอ้ blaze powder เนี่ยเรามีแค่ยี่สิบหกอันนะครับ ซึ่งมันจำกัดมากอยู่พอตัวเหมือนกัน แล้วก็ถ้าไปหาใหม่ก็ตรงไหนก็ไม่รู้เดินไกลอยู่เหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะใช้เท่าที่มีก่อนนะฮะซึ่งเราจะสต็อกไว้ประมาณนิดนึงไม่ไม่นีน้ำหมดแล้วนี่หว่า <laughs> โอเค ซึ่งไอ้เพิ่มไม่เหลือเนี่ยนั่นก็ทำหาอะไรไม่ได้อยู่ดีนะครับเราก็เก็บไว้ในกระเป๋าไว้แหละยี่หกยี่หกอันเนี่ยเราต้องถึงให้ได้นะครับผมมั่นใจว่าอย่างนั้นเราต้องถึงนะครับดังนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราทำยาวิ่งเร็วสักนิดนึงแล้วกัน เพราะว่าไม่อยากจะวิ่งช้าๆไปนะครับเออเรียกว่าเป็นคนแบบเสพติดความเร็วมา เดี๋ยวเราทำยาสักครู่นะครับ โอเคตะกี้เหมือนได้เหมือนจะเห็นชั้นใต้ดินนิดนึง ผมทำชั้นใต้ดินเพิ่มนะครับ เพราะว่าบ้านสไตล์แบบนี้มันจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเล็กเกินไปสำหรับจะอยู่อยู่แบบเอาชีวิตรอดนะครับ ซึ่งซึ่งผมลืมทิ้ง blaze blaze ไอ้นั่นไว้ blaze powder ไว้เผา โคตรแย่ ใช้ไม้เผาได้ไหม ไม่ได้ <laughs> สรุปเราไม่มียาใช้นะครับ โง่เองขอโทษ โง่เองลืม ลืมแม่มันต้องใช้นั่น ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลย ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของโต๊ะ enchant นะครับ ซึ่งมันจะอยู่ข้างล่าง แล้วก็ให้มัน enchant เต็มที่หน่อย ซึ่งมันใช้เวลสามสิบตอนนี้เวลยี่สิบเอ็ดแล้ว นี่ขนาดไปตี Enderman จะได้มาสองสามสี่กองไม่ยังได้เวลแค่นี้เลยปวดหัวเหมือนกันนะแต่ตอนนี้ผมกำลังรอให้มันกลางคืนก่อนแล้วค่อยนอน โอเคครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นส่วนของ shader ที่เป็นตอนกลางคืนนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันก็ไม่น่าจะมืดมากเท่าไหร่นะ เออ มันถึงมันจะมืดเพราะว่าเป็นแสงเงา แต่ว่าผมคิดว่ามันน่าจะยังพอมองเห็นนะ เออ เห็นป่ะ มันก็ยังพอมองเห็นบ้าง แล้วตอนกลางคืนพอมีแสงปุ๊บมันจะสว่างมากเลยนะครับ คิดว่า shader นี้น่าจะไม่มีปัญหานะครับ อืม น่าจะชื่อว่า Y shader นะ ผมจำไม่ผิด เดี๋ยวกด เอฟ สาม ดูได้ไม่เป็นไร อืม แพ็กนี้ชื่อว่า Y shader ผม สองจุดสามจุดหนึ่ง นะฮะ อันต้า ไม่รู้ มันเห็นเขาบอกว่าดัดแปลงมาจากโคพานิกนะซึ่งโคพานิกแม่งโคตรสวยแล้วแม่งโคตรมืด <laughs> โอเค มาเดี๋ยวเราจะไปหาที่สุ่มปลาไอ้นี่กัน Ender Eye นะครับ เรียกว่าเอา Eye of Ender เหรอ เออ คล้ายๆกันนะ มัน Eye เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเรา save พิกัดตรงนี้ไว้ก่อน cap ไว้ก็ได้ เพราะเราได้กลับบ้านถูกนะครับ โอเค ผมเนี่ยเป็นพวกผมตอนนี้ไม่เล่น Minecraft บ่อยมากเท่าไหร่นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็น Forge Block มากกว่า Forge Block นี่ก็มีปีกบินมาบินมามันก็สะดวกใช่ไหม จนทำให้ผมเนี่ยลืมลืมว่าต้องเอาชีวิตรอดยังไงแล้ว <laughs> ซึ่งแย่มากนะครับ แย่โคตรๆแย่แบบข้าวโพด นี่แสบตาไหม ผมคิดว่ามันไม่ค่อยแสบเท่าไหร่นะ ตอนเช้า โอเค เราจะยืนจากข้างบนนั่นแหละ แล้วก็ปานี่ไปนะครับ จะดูว่าไปทางไหน อ๋อ มันต้องไปฝั่งนู้นนะ เราต้องไปทางทิศ west ครับผม west นี่ทิศตะวันออกหรือเปล่า หรือออกหรือตก ไม่รู้สักอย่างนั่นแหละนะครับ เราก็เป็นอันนี้เป็นเทคนิคของผมนะ คือเดินให้ไปไกลๆก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยค่อยปาอีกรอบหนึ่งแต่ก่อนอื่นเนี่ยฆ่าไก่ก่อนเผื่ออาหารหมดนะฮะ เราจะได้ไม่ต้องมารันทดทีหลังปึ๊บ อืม โอเค ไก่นี่ เพราะว่าแถวเนี้ยมันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่แล้ว ผมก็เก็บไข่ไว้สักสองสามฟองแล้วมั้ง คืออยากให้ Minecraft ทำไข่เจียวได้เหมือนกันนะ เพราะว่ามันจะได้ทำอาหารจากไก่ได้มากขึ้นนะครับ เออ พูดถึงคนป่านี่มัน ถ้า Minecraft เป็นคนป่านี่มันก็ควรจะทำไข่เจียวได้หรือเปล่าวะ มันคงมีของ craft ใหม่มานะแบบ Minecraft หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง Cooking Update อะไรเงี้ย ก็มีทำพวกพิซซ่า มีทำพวกไข่สปาเกตตี้ <laughs> ผมมันไฮโซจังวะ ยุคก่อน โอเคมา เดี๋ยวเราลองเดินไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เดินไปไกลๆเลยครับ อันนี้เป็นเทคนิคของผมเอง ให้มันแบบ จะได้รู้ว่ามันต้องย้อนย้อนไปข้างหลังหรือว่าต้องตรงไปข้างหน้าอีกไง เออ อันนี้เราผมเอาหินมาใช่ป่ะ โอเค เอาหินกับไม้มานะ โอเค ซึ่ง ดี เอ็น เนี่ยผมก็อยากจะไปเพราะว่าเอาปีกมาใช้ ปีกกับนี่ครับ ผมอยากได้ปีกเยอะๆ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะชุดเกราะเพชรที่แบบไม่ต้องไปขุดเองอะไม่ต้องขุดเพชรเองอะผมขี้เกียจขุดเพชรไง เออ เพราะว่าพออยู่ใน Forge Block เนี่ยความขี้เกียจเริ่มเริ่มมาครับผม เพราะพอมีปีกเนี่ยแล้วก็พอเพชรหมดเราก็บินไป End City ครับผม มันก็จะมีพวก chest เนี่ย random พวก diamond มาให้ ซึ่งมันหาง่ายกว่าขุดเองแล้วเร็วกว่าด้วยนะครับ ก็แค่เสียเวลาฟาร์มพูนิดหน่อย ซึ่งฟาร์มพูเนี่ยเราก็สามารถทำเองได้นะครับ ก็ก็แค่นี่ เราก็แค่ทำ Creeper Tower มาครับ แล้วก็ไอ้นี่อะไรนะเขาเรียกว่าฟาร์ม sugar cane ไปปั๊มกระดาษ แค่นี้เอง เราก็ได้พูกับเอ้ยได้พูแล้ว จะได้กระดาษกับ gunpowder มาทำพลุนะครับ ซึ่ง เอ เอฟ เค มัน สองสาม ชั่วโมงก็ได้เป็นกองแล้วนะฮะ ซึ่งพลุอันหนึ่งเนี่ย ใช้ gunpowder หนึ่งกับกระดาษหนึ่งเอง แล้วมัน craft ไปตั้ง craft ทีเดียวได้ตั้งสามอันนะครับ ซึ่งมันสะดวกสบายมาก สะดวกสะบวก สะดวกสะบวกอะไรวะ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปสูงๆก่อนแล้วก็ปา มันจะได้ไม่จมดินนะครับ ได้รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน ไป เฮ้ย ยังตรงมาอีกนะ แตกไหม อย่าแตกนะ อ้า แตก มันเกี่ยวไหมว่าเป็น hard หรือ normal อ่ะ ตอนนี้ผมปรับ normal ไว้ครับ เพราะว่าไปสู้ Enderman มา ไม่อยากตาย <laughs> อันนี้ยอมรับตามสารภาพตามความจริงนะครับ ตอนแรก ตอนแรกเปิด hard ครับ ตอนนี้เปิด normal เพราะว่าไม่ไหวครับ เพิ่งไปสู้ Enderman มา ตีแรงๆมัน hard เนาะ มันโหดเนาะ เออ Enderman ผมถือว่าถ้าของไม่ full นี่มันจะเป็นตัวที่โหดมากนะ ที่อยู่ใน Overworld อะ Overworld ก็คือแบบโลกที่มันเป็นอย่างเงี้ย โลกปกติอะ เออ โอเค ตอนนี้เราเจอม้า เราไม่มีที่ขี่ม้าป่ะ ช่างมันช่างมัน ปล่อยมันไป ผมอยากเจอพวกหมู่บ้านแถวเนี้ยจะได้แบบหา เพราะว่าผมเนี่ยเผลอกิน potato หมดเลย เอาไปเผาอ่ะ ผมก็เลยมี potato ปลูกกับแครอท มีแต่บีทรูท ซึ่งบีทรูทมัน stack เป็นอาหารไม่ได้ไง มันต้องทำเป็นซุป ถึงจะแบบอิ่มนะครับ เออ เห็นเขาว่าจะปรับ plan ให้มีต้นไม้อยู่กลางๆใช่ไหมนี่ไม่เห็นมีเต็มเลย ใช่ plan แน่หรือเปล่าวะ โอเค มา ตรงนี้น่าจะสูงสุดของมันละ ไป ยังตรงไปอีกนะ ใกล้อยู่เหมือนกันนะเนี่ย The End เนี่ย แตกแกะ โอ้ย แย่ เดี๋ยวเราต้องมาหาที่ save ตอนให้มันตอนกลางคืนใช่ไหมเนี่ย ถ้าตอนกลางคืนผมก็ต้อง เอ เอฟ เค ไว้แล้วก็ skip เวลาไป น่าจะไม่ น่าจะไม่แบบ ยังไงอะ ไม่เปลืองเวลาคนดูเท่าไหร่ เดี๋ยวลอง ลองดูว่าตอนกลางคืนจะมืดกันหรือเปล่า อยากให้ อยากให้ลองดูกันนะครับ Wild Shader ผมคิดว่ามันเป็น shader ที่แบบปกติที่สุดแล้ว เหมือน Kuda เลย Kuda shader ก็ปกตินะ แต่ตอนกลางคืนมันจะมืดไปหน่อย ผมก็เลยคิดว่าถ้าโดนบ่นได้เอามาใช้ เขาเรียกว่าต้องแคร์ทุกคนดูครับเขาเรียกว่าช่องผมเนี่ยจะมีคนดูสองประเภทก็คือแบบชอบ shader กับไม่ชอบ shader นะครับ ซึ่งผมก็ต้องแบ่งให้มันเท่าๆกันนะฮะ มา ไปอีก ยังตรงไปอีกนะ โอเค อย่า มันแตกตามอันรวดเลย เดี๋ยวไม่ใช่เราไปถึงแล้วมันไม่มีนี่นะ ไม่มีแบบ Eye of Ender มาเปิด เปิดประตู เพราะมันต้องใช้เปิดประตูด้วยไง เออ อันนั้นฮานะอันนั้นโคตรฮาเลย ต้องกลับ กลับไปฟาร์มใหม่ ไม่ได้กลับไปฟาร์มเลย มันต้องไป Nether ใหม่ ซึ่งผมก็คงไปขุดดันแถวนั้นเลย แล้วก็หา obsidian เอาเลย มันจะง่ายกว่า ผมเจอแกะละ เดี๋ยวเราเราทำเตียงนอนกลางป่าได้ แต่ว่าเวลาตายไปมันจะไม่เกิดตรงนั้นดิ ผมก็เลยไม่อยากนอนเท่าไหร่ เก็บไว้ก่อนแล้วกัน ซึ่งการนอนนอนแบบทิ้งบ้านไปเนี่ย ก็ควรดูดูพวกกาลเทศะด้วย ไม่ใช่กาลเทศะดิ ดูความเหมาะสมด้วยครับ ซึ่งถ้าเรามาไกลอ่ะแล้วนอนเนี่ย มันจะเกิดตรงนู่นเลย เกิดตรงที่เรานอนไว้ แล้วถ้าทุบเตียงทิ้งมันเนี่ยมันก็ไปเกิด spawn เลย ซึ่งมันไกลมาก เพราะเดินมาจาก woodland ผมถึงไม่อยากนอนซีซัวเท่าไหร่ ตอนปรับเวลานะครับ ดังนั้นก็ถ้าปรับเวลาก็คงจะ เอ เอฟ เค เอา อันนี้ก็ที่ตีมาก็ตีเผื่อเฉยแหละ เผื่อทิ้งบ้านนั้นไปเลยนะครับ อืม ทิ้ง <laughs> ทิ้งจริงนะครับ เพราะว่าบ้านมันก็ไม่มีอะไรมากเล็กๆนะฮะ หาใหม่ได้ โอเค แต่ว่าถ้ากลับได้ก็กลับนะ ถ้ามันไม่ไม่ไกลมากดีเอ็นไม่ไกลมากผมก็ไม่มีปัญหาอะไร ยังตรงไปอีกเหรอ Forest เหรอ เออไม่แตกเว้ยรอบนี้ มันเป็น forest เฮ้ตรงนี้ โอเค ต้องตรงไปยาวๆเลย ยาวเหมือนกันนะ นี่เราเดินมากี่บล็อกแล้วเนี่ย เยอะอยู่เหมือนกัน <laughs> ไม่มองจำไม่ได้ มา บางคนเนี่ยเห็นผมบอก เห็นบอกว่าผมไม่ค่อยว่างนะ ก็ก็ไม่ค่อยว่างจริงๆกันแหละ งานเยอะนะครับ แล้วก็ ต้องไปแบ่งเวลาให้หลายๆ หลายๆอย่างเลยนะครับ ต้องให้มันเท่าๆกัน ผมมันมีพวกอย่างนี้แหละ ต้องแบ่งเวลาไว้ก่อน ก็เลยไม่ค่อยมีเวลามาลงกับส่วนนี้เท่าไหร่ เป็นนานแล้วแหละ เป็นตั้งแต่ผมเล่น หนึ่งจุดแปดจุดหนึ่ง จบอะ สองปีที่แล้วครับ ผมเป็นอย่างนี้มานานแล้ว เดี๋ยวเราขุดถ่านก่อนดีกว่า เผื่อต้องไปเผาอาหารนะครับ จะได้ไม่ต้องเปลืองไม้เรา ขี้เกียจขุดไม้ใหม่ เหล็กที่ต้องขุดไหมเนี่ย เหล็กผมมองว่ามันจำเป็นนะ แต่ขี้เกียจขุด เดี๋ยวทำฟาร์มเหล็กเอาไว้ เออ พอทำฟาร์มเหล็กไปแล้วแม่งอะไรอะไรก็ขี้เกียจขุดอะ ฟาร์มถ่านนี่ก็ว่าจะทำอยู่นะ แต่ ขนาด จะทำมันแบบใน Forge Block คือเล่นกันหลายคนมันยังขี้เกียจทำกันเลย มันทำยากมากนะครับ มันต้องไปทำใน Nether Fortress แล้วมันต้องไปแบบ มันวุ่นวายอะ เออ เอาพูดแค่เนี้ย ผมพูดไม่ถูกว่ะ มันเหมือนฟาร์ม ฟาร์ม blaze อะ เออ ฟาร์ม blaze ถ้าเคยเคยคงฝรั่งนะ มันจะเป็นแบบรั้วเยอะๆ แล้วก็ดัน โอ้ย เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ เสียงอะไร ปลาหมึกเหรอ มันจะเป็นแบบรั้วแล้ว piston ดันให้มันตกมา ซึ่งมันโคตรยาก นะครับ ผมท้อมากเลย ฟาร์มนั้นอะ โคตรท้อ โอเค ตรงนี้เราน่าจะเดินมาไกลพอสมควรแล้ว ไป เฮ้ย เอ้ย ใกล้แล้วว่ะ ใกล้เจอแล้ว มันเริ่มถอยกลับแล้วครับ มันเริ่มถอยกลับแล้ว มันเริ่มถอยหลังกลับมาแล้ว ผมคิดว่าน่าจะอยู่ในป่าแหละ คาดไม่ผิด อันนี้ถ้ามันไกลมาก ผมเวลา คือต้องบอกก่อนว่าไอ้ไมไมเดอร์เนี่ย มันทำเป็นฟาร์มปั๊มเวลได้ไง เท่านี้เห็นเห็นหลายๆหลายๆ season ที่ผมเล่นนะ หนึ่งจุดเก้า ผมก็ทำแต่เป็นเล็กหน่อย ถ้าเป็น Forge Block ก็คนเยอะก็ทำใหญ่ๆหน่อย นะครับ มันก็มีประโยชน์ ซึ่งผมอยากให้มันอยู่ใกล้บ้าน นะ แค่นั้นแรง แค่นั้นเอง เออ พูดไม่ชัดแล้ว มา มา ตรงไหน ว่ามันจิ ว่ามาสิ แถวนี้หรือเปล่า แถวนี้หรือเปล่า ไป เฮ้ย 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 มาว่ะ มันไป ไปเอา ไปไหนแล้วเนี่ย เอา หายไปเลย ชิบหาย ผมมันอยู่ตรงนี้แหละ หายไปไหนเนี่ย โธ่ ไหนวะ มันขึ้นไปไหนเนี่ย ใบไม้มันเป็นบล็อกแบบโปร่งใสไงแล้วมันก็จะอยู่ในบล็อกนี่ไง มันต้องอยู่แถวๆนี้แหละ อยากขึ้นไปสูงกว่านี้อีกอะ ตรงนี้ฮึบฮึบ ให้ได้มันได้ดูง่ายๆหน่อยครับอืม ฮึบ ตรงนี้แหละ โอเค มาแถวๆนี้แหละเชื่อผม กลางน้ำเหรอ มีสิทธิ์ครับ ไม่ตนไม่แตก กลางน้ำว่ะ มันอยู่ตรงนี้แหละเพราะว่าเดินไปตรงนั้นมันก็กลับมาละ เฮ้ยนี่ไงตรงนี้ โอเคครับมา เริ่มกันเลย เราจะเอาเป็นขนแกะแล้วกันไหนๆก็ขุดมาละ ไม่พอเลยนะ โอ้เสียงมาว่ะ มืดแล้วด้วย ลงมาเลยดีกว่าเนาะ แล้วอุดน้ำก่อน ตรงลงไปกลัวตกลาวามากเลยตอนเนี้ย ยังไงดีอ่ะ <laughs> ขุดไปคือมันอาจจะเป็นตกไปลงลงในลาวาเลย โคตรเสี่ยง ไม่เป็นไรผมตักน้ำไปเผื่อแล้วกัน มา คงวางทันนะนะ ตามสัญชาตญาณ ในการเล่น Minecraft ไป ลงไปเลยโอ้เจอแล้วเออ เออ โอเคมาตอนนี้เราก็ถึง Stronghold เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้น่าจะมืดกันนิดนึง เพราะว่ามันเพิ่ง generate แสงมันจะ bug อยู่ โอเค โอ้ยโอ้มันอุ้ยหลอนมากเลยดูดิ หลอนโคตรๆไม่ปักไฟแม่งหลอนที่หาย โอเคตอนนี้เราก็ถึง Stronghold เรียบร้อยนะครับซึ่งมันก็ไม่ได้มายากเลยเท่าไหร่ แค่มันขยันนั่งฟาร์มหน่อยตอนนี้เหมือนจะไม่ได้ลงมาตรงนี้เลยนะ ตรงที่เป็น End Portal นะครับก็ไม่เป็นไร โอ้เดี๋ยวผมปิด shader ก่อนดีกว่าเพราะว่ามันจะนั่น มันจะลำบากคนดู มา เพราะมันมืดเหมือนกันนะ มา จะได้ไม่ลำบากกันปิด shader แล้วมาเกลเออเออ มา มาประตูไหนประตู ยังไม่ไปค้ามังกรนะขอฟาร์มแถวนี้ก่อน ขอนั่งฟาร์มพวกพวกแร่ก่อน ยังไม่กล้าไปบวกมังกรหรอกไปบวกนี้ก็ตายครับผมธนูไม่มีโอ้ยโอ้ย โอ้โอ้ เออเออ เออเอาได้เอาได้ ประตู กล่องไม่มีเลยเหรอ กล่อง กล่องอยู่ไหนเนี่ย ทางลงไปข้างล่างว่ะ มาเออนั่นแหละโอ้ยขอบคุณครับของของโคตรดี <laughs> ดีจัง ดีจังดีโอ้ยใกล้เจอแล้วเปล่าวะมันน่าแถวๆนี้แหละ redstone มาทำไมเก็บไว้ก่อน เออตรงนี้ เหมือนมาแล้วเลย โอ้ทางมันวุ่นวายดีเหมือนกันเนี่ย ทางมันขาดขาดนะครับพูดง่ายๆ โอ้ทางเชื่อมต่อกับดันด้วย เออ ตามหลักของ Stronghold เนี่ย ผมคิดว่าเวลามามันน่าจะลงมาในตรงนั้นเลยนะ หรือว่าพอมันเป็นเวอร์ชันใหม่วะมันเลยปรับเปลี่ยนอะมันง่ายเกินไป เออเสียง ถ้าหาไม่เจอทำไงวะ มันจะมีแบบเปิดมาแล้วมันไม่มี End Portal หรือเปล่าวะ งี้ต้องเล่นโลกใหม่เลยอย่างนั้นอะโคตรเซ็ง มาเรามาหากันดีกว่า ตอนนี้ภารกิจของเราคือการหา End Portal นะครับ ซึ่งมันซับซ้อนงงงวยมาก เจ้า Stronghold วันนี้ เหตุเกิดเพราะว่าประตูมันเยอะเหลือเกิน แล้วดูประตูมันดิ ประตูมันกวนตีนผมมาก <laughs> ประตูมันโคตรกวน มา อยู่ไหน ท็อตหมดก็วันนี้แหละ บอกเลย มาครับ ผมว่ามันต้องอยู่แถวๆนี้แหละ มันเป็นทางที่ไม่เคยมา เอ้า กูเข้ามาทำไม อืม ดัน เคย ใครเคยเล่นแบบขุดดันเรื่อยๆแล้วมาเจอ Stronghold เองไหม อยากรู้อะ คือมันมีสิทธิ์ที่จะเจอเองได้ไหม แบบไม่ต้องใช้ เอ ไอ Vendor อะ เนอะ ผมคิดว่ามันน่าจะยากอยู่เหมือนกันนะ เข้าทำไมเนี่ย ทางมันซับซ้อนงงงวยเหลือเกิน เสียงลาวามันอยู่แถวๆนี้แหละ แต่ว่าผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ข้างบนหรือเปล่า เดี๋ยวไปหา เอ้ย ตรงนี้ยังไม่มานี่หว่า มันต้องมีทางไปต่อดิ โอ้ creeper หาแล้วลงมาข้างล่างอีก โอ้โห โอ้โอ้โอ้ โอ้ เอาเหรอ ปึ๊บ มันต้องอยู่แถวๆนี้แหละ เสียงลาวามันอยู่แถวนี้ครับ เสียงลาวามันอยู่แถวนี้ เสียงลาวาหายไปแล้ว มีเสียงซอมบี้อยู่ในห้อง โอ้ทางนี้ไปต่อได้ เฮ้ย เฮ้ย creeper โหเซอร์ไพรส์วิ่งหนี วิ่งหนี หลงแล้วกู เอาไป ไปทั่วแล้ว มา มาทั่ว เอาวนเอา อะไรเนี่ย โอ๊ยปวดหัว <laughs> อืม โอ้ย มา กูทำระบบให้ใหม่ไหม โอ้ย โมจัง โอ้ อยากจะทำระบบประตูให้มันใหม่จริงๆเป็นประตูเลื่อนไปเลย ไฮโซไฮโซไปเลย เออ แถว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 นี้แหละ ต้องอยู่แถวนี้แหละ ไม่ไปไหนไกลหรอก โอ้ โอ้ย กลับมากล่องอีกแล้ว ลาวามันอยู่ไหนวะ เนี่ย เสียงอยู่นี่ใช่ไหม ฟังเสียงก่อนครับ เงียบก่อน เงียบก่อน มันต้องอยู่แถวๆนี้แหละ <laughs> ปวดหัวกับมันมาก เสียงลาวา หายากอะ หายากมาก ผมว่ามันอยู่ตรงแถวห้อง แถวห้องนั้นแหละ แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน ไอห้องตะเกียมันไปยังไงวะ ห้องนี้ไง ตรงนี้มันเป็นจุดเดียวที่มีเสียงลาวา ลองปาดูดิ ตรงนี้เหรอ ข้างบนเหรอ เราตามลองตามเอ็น Ender Eye ไปไหมเออ เนี่ย ไปข้างบนครับ คือมันมันจะไปตรงที่เป็นประตูอ่ะ ผมคิดว่าน่าจะใช่ หรือไม่ก็ตรงที่เป็น mark ของ stronghold ของมันอ่ะ เออ ถ้าผมหาไม่เจอไงก็ต้อง ต้องไงดีอะ hack map <laughs> ใส่เอ็กซเรย์ เดี๋ยวลองหาดูก่อน เดี๋ยวรอสักครู่ครับผม โอเคครับ ผมหาไม่เจอจริงๆก็เลยต้องขออนุญาตถึงไปปรับ เอ็น บี ที Tag มานะครับ ให้มันเปิด เปิดพวก game mode ได้นะ เออ ซึ่งตรงนี้คือตรงที่ผมอยู่เว้ย ตรงนี้นะ ลาวาแม่งอยู่ข้างล่างแม่งโคตรหลอกตา แล้วดูประตูมันอยู่ครับ ประตูมันอยู่นู่นเลย อยู่นี่ ประตูอยู่นี่ ทางไปแม่งไม่เชื่อมต่อกันเลย ดู จะมายังไงเนี่ย เออ คิดดูครับ ผมผมจะว่าแต่ผมจะมาได้ถึงตรงนี้แม่ง โอ้ยคงหลงทางกันนานอะเออ คงไม่รู้ ไม่รู้ว่าจะมาถูกหรือเปล่าเนี่ย ดูดิ โอ้มันวุ่นวายมาก นะครับ ซึ่งก็ต้องขออนุญาตจริงๆ เดี๋ยวแวะก่อน ไหนๆก็เปิดแล้ว ขอแวะหน่อยแล้วกัน มา โคตรโกง ได้ power อุ้ย power สี่ว่ะ มา อันนี้ก็ไม่ถือว่าโกงแล้วกันนะ มันหาไม่ ยังไงก็หาไม่เจอเชื่อผมดิ ถ้าผมเล่นจริงๆอ่ะ ยอมรับเลยนะ ถ้าเป็นคุณคุณก็ไม่น่าจะหาเจอนะ คนอื่น คนอื่นๆนะ เออ ก็ขออภัยด้วยจริงๆนะครับ ถือว่าเป็นครั้งแรกของผมเลยที่เปิด game mode แบบทะลุมองทะลุหาอย่างนี้นะครับ ซึ่งถ้าไม่เปิด game mode ผมก็ไปลงออก mod อิสราเอลดีในการหาตอนบอกบอกแรกไปแล้วคือผมไม่โกหกคนดูโอเคนะ แบบจะเปิดหาก็เปิดตรงนี้แหละ เออ นะครับตอนนี้เดี๋ยวเราเก็บหนังสือก่อนเพราะว่าเอาไปใช้พวกตีบวกได้ มา อันนี้เดี๋ยวเราก็ผมจำทางไม่ได้ว่ะเดี๋ยวลองเดินดูก็ได้ ถ้าไม่ให้เสียเวลาก็เดี๋ยววาร์ปไปเหมือนเดิมเลย <laughs> เท game mode สามมันรู้ไป เดี๋ยวขอเก็บก่อนแล้วกันไหนๆก็โกงแล้ว นะครับ ซึ่งมันไม่ไหวจริงๆนะ อืม ดูจากลักษณะแผนผังของ ไอ้เจ้า ไอ้เนี่ย ไอ้เจ้าเนี่ยแม่งไม่ไม่น่าจะรอดนะ ไม่มีไม่น่าจะมีใครหาเจอนะ ถ้าแบบไม่เดินแบบปูโปร่งจริงๆอ่ะ ซึ่งไอ้ตรงที่ผมอยู่ใช่ไหมมันก็ถ้าจะไปจริงๆเนี่ยมันต้องไปผ่านถ้ำก่อน ซึ่งใครจะไปรู้ว่าว่ามันแบบถูกถ้ำถ้ำตัดไว้อ่ะ เออใช่ไหม ถูกถ้ำตัดไว้ไม่พอครับ แล้วแม่งไปอยู่คนละฟากกันเลยต้องเดินผ่านถ้ำไปก่อน โคตรยาก หมดจังนะ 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 เราก็เล่นเกมนี้กันมาตั้งนาน ทำกันอย่างนี้ได้ หาโคตรยาก หายากมากอะ่ะ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลอง game mode ตอนไป game mode สามไปดูอีกรอบ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบว่ามันหายากจริงหรือเปล่า ซึ่งผมคิดว่า นี่พูดหลายรอบแล้ว คิดว่าแม่งอยากคือพูดหลายรอบเลยอยากอยากให้รู้ว่ามันหายากโคตรๆนะครับ ซึ่งแม่งเกินจะทนว่ะ มา โอเค ผมคิดว่าเราน่าจะไปลุยนั่นนั่นแหละมังกร ไม่รู้ไหวเปล่า ลองลอง part หน้า part หน้า part นี้ไปเป็นอยู่หน้าประตูก่อนเพื่อความเท่ มา ขอเก็บหนังสือก่อนสักครู่เดี๋ยว skip ไปเลยก็ได้ ปิ้ว โอเคครับ เอาเป็นว่าที่ผมทำเมื่อกี้มันเรื่องมันยาวมาก ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยขอ time skip เขาเรียกว่าหลังหลังสองปีแล้วกัน FahRenheit หลังสองปี ไปฝึกกับเลลี่มานะครับ ก็เอาเข้าหินมาเลยครับ ก็เอาไงดีก็ผมก็ ผมจะไม่รู้จะพูดยังไงดีเพราะว่าผมก็ game mode สามผมก็ถือว่าผมโกงเหมือนกันนะ มันเป็นมันเป็นเหมือนแบบ spectator mode แต่ว่าก็เอามาหาพวกนี้มันก็โกงอยู่นะ เออ ดังนั้นเนี่ยผมก็เลย ไม่มีอะไรจะปิดบังก็เลยแบบบอกคนดูไปก่อนว่า ผมเนี่ย game mode สามทะลุมันตรงนี้ทะลุไปห้องสมุด ดังนั้นเนี่ยพอผมห้องสมุดเนี่ยผมก็เผาอาหารตีสมุดได้มากี่กองเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าสิบสองกองนะครับ ก็มีไก่มีพวกเนื้ออะไรเงี้ย เอาไว้กินตอนไป The End ก็ผมได้มาได้พวกนี้มาเพราะว่าผม game mode สามแต่ไม่ได้ game mode หนึ่งไม่ได้เสกมานะ ไอ้พวกหนังสืออะไรเงี้ยหนังสือกับประตูที่มาได้มาถึงเนี่ยก็ game mode สามมาหาเจอ ซึ่งได้หาจริงเนี่ยพรุ่งนี้ก็ไปเจอนะครับ คือหาหานานแล้วอะตอนตอนลองหาอยู่อะนานอยู่เหมือนกันนะเออหานานมาก ทางมันต้องไปลงถ้ำเหมือนเนี้ยแล้วก็ผมก็ไปตีโบกนี่แหละหนังสือที่เราได้กันมาก็มี Infinity กับ Power สี่ แล้วก็ Infinity กับ Silk Touch นะครับ เออผมก็ไปนั่งอยากได้ Infinity ตีมังกรอะไรเงี้ยจะไม่ต้องกลับบ้านนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็เลยไปขุดดันได้แอนวิลมาขุดนานอยู่เหมือนกันนะ ผมก็เลย skip นานมาก เพราะคิดว่าขุดดันเนี่ยน่าจะน่าเบื่ออยู่พอตัว ก็ไม่น่าจะมีใครอยากดูคนขุดดันกันหรอกนะครับ ก็สำหรับ part นี้ก็ขอโทษขอโพยกันจริงๆ เพราะว่าที่บ่นบ่นๆเงี้ยก็ไม่รู้จะพูดไงดีอะไม่รู้จะแก้ตัวไง เพราะว่าผมหาไม่เจอจริงๆก็เลย ต้อง game mode สามรู้มาครับ ซึ่งมันห่างกันเงี้ยผมไม่ผมไม่คิดว่าจะมีใครหาเจอหรอกนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณรับชมครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมติดตาม part หน้า เราจะไป The End กัน